สวัสดีครับมาพอครับอ.รุท ว่าวก้านลานชัยภูมินะครับ ช่องใหม่ครับ นี่ก็จะมา ให้ความรู้เกี่ยวกับ การมัดศูนย์ของใบสนูเนาะครับ นี่ครับ ขีดตรงนี้คือขีดความยาวของเชือก ด้านนี้นะครับ นี่ครับเวลาเรามัดกะหัวให้มันตรง ตรงขีดครับ ด้านนี้คือกันครับ แต่ความยาวของเชือกเข้าถึงยาวทอกันทั้งสองด้าน ส่วนตรงกลางใบ จะเป็นศูนย์ของมันเนาะครับ เส้น เส้นใบเอ่อกลางใบกับกลางขั้นที่ตรงกันเนาะครับ นี่ครับผม จุดสำคัญหลักๆของการเฮ็ดใบสนูเนาะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวใบไม้แล้วครับนี่เป็นใบไม้ครับ เพิ่งเสร็จครับ ใบโตสิบสามมิลยาวหนึ่งเมตร ขั้นเมตรห้าสิบครับผม ส่วน ลูกยางนี่เอาไว้ทวงขั้นเนาะครับเวลาเขาเวียงสิบ่ได้เมื่อย สิบ่ได้ออกแห้งหลายเนาะครับ ครับใส่ลูกยางเพิ่มน้ำหนักตรงกลางขั้นไว้ ครับมาลองรีวิวฟังเบิ่งฟังเบิ่งเสียงเนาะครับ นี่เป็นสูตรผสมนะครับหรือว่าสูตรตราดโตนนั่นเอง ลองฟังเบิ่งครับ ครับผมพอได้ฟังเนาะครับผม ตามสั่งลูกค้าเนาะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง ไว้พร้อมนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ